สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดมาทำอะไรกันเพลินๆนะคะ นี่ค่ะ ขวดน้ำขัดห้องน้ำนี่นะคะ ขวดน้ำยาขัดห้องน้ำแต่มาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเอามาปาดตกแต่งเป็นลายต่างๆนะคะ นี่ตามใจชอบเลย แต่อย่าลืมว่าต้องล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาด ใส่ผงซักฟอก เขย่าเขย่าล้างออกอย่างดีเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาด้านหัวนี่ลงนะคะ เพื่อว่ายามเราอยากจะเปิดระบายน้ำมันก็จะไหลเนาะค่ะ ก็ทำแบบนี้แล้วก็นี่จะเอาดอกอันนี้ค่ะ เอาต้นพรมญี่ปุ่นนะคะ จะเอาพรมญี่ปุ่นมาปลูก ตามไปดูนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเป็นไง นี่ค่ะ สวยนะคะ เอาห้อยประดับไว้ใต้ต้นมะขาม ซุ้มสวนน้อยร้อยพันไม้ของครูทิพย์นะคะ ก็จะได้ อุ้ย ประทับใจกับบรรยากาศมากๆเลยค่ะ สวย ถ้าผู้ใดชื่นชอบนะคะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ครูทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดตอนปาดให้เบิ่งค่ะ มันค่อนข้างจะเฮ็ดง่ายๆค่ะ แค่เอามีดปลายแหลมๆนะคะ เฮ็ดเป็นรูปร่างต่างๆ แล้วก็เจาะรูห้อยลวดนะคะ แล้วมายึดไว้กับกิ่งมะขามนี่ล่ะค่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะสวยเลยค่ะ ต้นพรมฤาษี เอ้ย มีแต่อยากหลงว่าพรมฤาษีค่ะ จริงๆก็คือพรมญี่ปุ่นนะคะ สีเขียวเข้มอย่างนี้ก็มีนะคะ เพิ่นงามมันก็ออกเขียวเข้มนะคะ ถ้าเพิ่นถูกแดดเยอะๆหน่อย เพิ่นก็จะออกแดงๆ หรือเพิ่นอาจจะเป็น มีพันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับครูทิพย์แล้วมองแล้วนะคะ จากเอาออกสีขอบแดงๆ คล้ายๆพรมกำมะหยี่นะคะ แต่ว่าพอเอามาปลูกในฮ่ม หรือว่าเด็ดเอายอดเพิ่นมาเสียบต่อ ถ้าเพิ่นได้น้ำได้ความงามแบบนี้เพิ่นจะออกสีเขียวนะคะ เห็นบ่ ปลูกไว้แบบนี้ล่ะจ้ะ สวย พอใจหลายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ว่างๆลองทำดู ถามว่าขวดน้ำยาขัดห้องน้ำอันตรายไหม ใช่ค่ะ แต่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ อย่าให้เด็กอยู่ใกล้ และพยายามอย่าให้กระเด็นกระฉอกเข้าตานะคะ เมื่อปาดเป็นรูปร่างที่ต้องการแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดฟอกดีๆนะคะ ที่จริงน้ำยาของที่เปิดตั้งแต่ตอนจะเทแล้วค่ะ เพราะว่าจะเปิดออกแล้วเอาน้ำใส่เขย่าเขย่าเขย่าเทล้างห้องน้ำมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะ จนว่าสะอาดเลยค่ะ แต่ก็มาเอาผงซักฟอกโรยเข้าไปแล้วเขย่าขวดล้างจนดับ จนกลิ่นไม่มีก็แสดงว่าสะอาด ตรงนี้คือบริเวณที่เคยปลูก แต่ไม่ได้ผลนะคะ พอยามฝนตกหลายๆนะคะ ฝนตกน้ำล้นนะคะ แคคตัสก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่าน้ำขัง น้ำขังหลาย รูที่เจาะไว้ด้านล่างกะอั้นกะตันนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้แคคตัสครูทิพย์นี่บ่งามตายไปหลายนะคะ จะค่อยปลูกใหม่ หรือเอาคุณนายตื่นสายมาปลูกจั่งซี้ล่ะค่ะ ห้อยแขวนไว้ พลูด่างหั้นเป็นพืชที่ต้องการน้ำหลาย ช่วงฤดูฝนจะงามเนาะค่ะ แต่ช่วงนี้ฤดูแล้งก็บ่ค่อยงามปานใด ถ้ามื้อใดลืมรดน้ำก็เหี่ยวแห้งตายลงจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เลยต้องหมั่นรดน้ำ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ก็พอได้ชื่นชมเบิ่งความงาม บรรยากาศรอบบ้านครูทิพย์นะคะ มื้อนี้ และพบเจอกันใหม่นะคะ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ